แตงไทยพาม่วนมาแล้วจ้า
ให้พี่หน่อย
เดี๋ยวแล้ว แป๊บนึง 0 0 0 5 7 0 5 7 0 5 7พี่ชอบเลขตัวไหน อยู่ในนี้พี่ชอบตัวไหน ตัวอยู่มาตัวนี้เนี่ยนะ
ในนี้บอก
แม่นครับ
ชอบตัวนี้เหรอ
ชอบตัวนี้บ่28 1 2 8 1 2 8 1 2 8 1 2 8 5 7 7 7 1 2 8 1 2 8 5 1 2 2 6 7 8 6 7 8 7 8 6 7 8 2 1 6 7 6 7 8 โอเค6 7 8 กับ 2 8 6 7 8 กับ 2 8
บนบอก อันนี้บนบอก
เลขสามตัวใช่ครับพี่
อ๋อ อันนี้เลขล่าง
ครับ
งวดวันที่1 มีนาเนี่ยบอกงวดนี้แหละ
ง วดที่จะถึงนี้พี่
อ๋อโอเค
ครับ นี่แหละงวดที่ถึงนี้พอพี่ซื้อสองพี่ซื้อเสร็จแล้วก็แล้วงวดหน้ามันจะออกแล้วงวดหน้ามันจะไล่เลขตัวมันจะออก
เออให้มันออกงวดนี้ก่อนงวดหน้าค่อยมาบอกพี่ใหม่
โอเคครับ แต่ว่าตกลงพี่จะขาย power bank กับสายชาร์จแบตไหม
เอ้า จะเอาไปใส่กับเครื่องไหน
ว่าจะเอาไปใช้ก่อนเอาไปเปิดเพลงฟัง
อ๋อ เก๋เอามาให้น้อง
เออเอามาให้ สายชาร์จจะเอาไปชาร์จกับอะไร
เอาสายเหรอหรือว่า
เจ้าสายไปชาร์จกับอะไร รอเครื่องมาก่อนไหม
หรือว่าจะเอา power bank
มีสายอยู่ไหมสายอันเดิมอ่ะ
มีหัวไหม
<laughs> มันก็มันพร้อมที่สายชาร์จด้วยพี่
power bank นี่เด้
จะเอาไปใช้กับลำโพงบลูทูธนะบ่
แมนครับ
มันจะไม่มีตัวชาร์จเข้าเหมือนเดิม
นี่เด้
ไม่หัวชาร์จ
เท่าไหร่พี่ตัวนี้
เอาไปแกะอันใหญ่ก่อนเก่าเหรอ
6,000 มิลลิแอมเท่าเดิม เอา ถ้าหัวชาร์จติดเอาหัวชาร์จติดให้อันนึง
เอาที่เอาแล้วน้องจะชาร์จยังไง
ไม่ตัวนี้ก็ไปชาร์จเข้ากับ
มีหัวชาร์จอยู่พี่
power bank หรือมีหัวชาร์จไหมหัวชาร์จมีอยู่
มีอยู่
หัวชาร์จมีอยู่ใช้สายนี้ก็ได้เนี่ยสายนี้ก็ยาวอยู่ใช่ไหม
นี่ยาว
ยาวอยู่ ใช้สายนี้ก็ได้
ตกลงจะเอาที่ชาร์จไหมหรือมีอยู่หรือจะเอาแต่อันเนี้ย
เอาแต่อันนี้ไปก่อนถ้าหัวมันใช้ได้ก็ใช้อันนี้ถ้าใช้ไม่ได้ก็ค่อยมาบอกพี่ใหม่
ค่อยมาบอกพี่ ไม่ต้องซื้อหรอกพี่ให้ไปใช้
อ๋อ
เอาไปไว้ใช้ทำมาหากิน
เอาไปไว้ใช้ทำมาหากินเอาเก็บไว้ดีๆปกติพี่ขายอยู่490เนี่ย
บอกครับ
ครับพี่เอาให้ไปใช้สิ
แล้วพี่เอาถุงใส่ให้กัน
power bank อันนี้เอาเก็บไว้เอานี่เอาไปด้วย อันนี้เอาให้พี่บอก
ครับอันนี้เอาให้พี่แต่ว่างวดหน้ามันงวดหน้ามันจะออกตัวนี้พี่
บอก
งวดที่แล้วมันออกเท่าไหร่มันออก8มันออกเท่าไหร่พี่ซื้อตัวที่หวยมันออกเท่าไหร่นะ28บอก28ใช่ไหมหรือว่าตัวไหนมันออก8 81 82
บอก
83 84 85 86 87น่าจะออกอยู่ระหว่างนี้แหละงวดต่อมา
บอก โอเคเอาหนังสือพิมพ์ไปด้วยไหมเนี่ย
เอาไป
เอาไปไว้
เออเอาไป
นี่เด้อแผ่นนี้เด้อ
ครับ
แล้วจะมาบอกพี่อีกไหมนี่หรือให้ซื้อตัวนี้เลย
มาเออให้ซื้อตัวนี้เลยพี่
โอ้ได้แล้ว
ครับ ซื้อให้มันถึงเลยพี่ตัวนี้นะ
ตังมีเท่าไหร่นั่นทำไมไม่เก็บดีๆเดี๋ยวมันจะหล่นดิ
เก็บเอาไว้ดีๆมันจะหาย
เอากระเป๋าอันนั้นมาให้ใส่ตังดิ
ไหน
เอาไหมเอากระเป๋าไหมนั่นนะ
โอ้มันใหญ่พอ
มันใส่กระเป๋าไม่ได้ปะ
นี่มันจะมีกระเป๋าอันนั้นดิ กระเป๋าเอเดี๋ยวนะ เอากระเป๋าใส่ตังค์ไหม
เดี๋ยวที่
เอาบ่หรือว่าใส่สั้นโอ้น้องมีอยู่
ครับใส่มี
เก็บไว้ดีๆเดี๋ยวมันจะหล่นหายตามทาง
นี่ได้ power bank
ครับขอบคุณครับพี่
ครับ
งั้นตัวนั้นแหละพี่
คร
ครัับ
บ
เขามากับจักรยานคู่ใจ ไปแล้ว สงสัยจะกลับบ้าน นี่แหละชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ ว่าจะเป็นคนดีไม่ทำร้ายคนอื่น ไปแล้ว